สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเซลล์เสืออ้ามโฮมคาร์วันนี้นะครับเราอยู่กับช่วง พับกบเอ้ยช่วงพบกับโอเคถูกแล้วนะครับช่วงนี้เรามาอยู่กับช่วงพังคาตีนนะครับ เคยกันบ้างไหมกับใช้รถมือสองใช้ไปซ่อมไปนะครับถูกตัดต่อนะครับถูกย้อมแมวมานะครับรถโดนตัดต่อโอนไม่ได้อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวมาชมคลิปนี้นะครับมีคำตอบรถสวยๆจากผมแน่นอนครับมาเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Vios 1.5 AT โฉมตัว G กันดีกว่าโอ้โหทำไมเขาถึงว่าเรียกตัว G ก็ดูสิครับตัว G นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกอยู่ที่มองข้างเรียบร้อยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานและ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อหน้าเดิมหลังเดิมทุกจุดครับเดี๋ยววันนี้ผมพาดูทุกจุดเลย เดี๋ยวนี้เราพาชมรอบคันกันก่อนนะครับรอบคันนี้จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยนะ ประตูนะครับมือจับสีขาวนะครับครอบกันครอบโครเมียมกันเลย ฟิล์มนะครับ ดูฟิล์มนะครับประหลอดสวยๆหล่อๆนะครับภาษีครบนะครับ65นะครับไม่พังคาตีนแน่นอนนะครับแม็กนะครับมาพร้อมกับแม็กแลนโซ่นะครับรับประกันให้อีก1ปีของตัวแม็กก็เลยนะครับยางนะครับมาพร้อมกับ 205/45 R17 หรือขอบ17กันนั่นเองนะครับ แม็กแลนโซ่นะครับขอบ17ยางล้นๆนะครับแม็กนี่โอ้โหสภาพนี่ก็ 99% ได้เลยนะครับ ถูกใช้งานมาน้อยมากแล้วที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับ หน้าไมล์เพียง 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ 51,000 กิโลเท่านั้นเองโอ้โหถือว่าสดจ๋าเลยนะพี่นะเดี๋ยวเราพาชมหน้าห้องเครื่องก่อนเลยแล้วจะพาชมท้ายด้วยโอ้โห ต้องบอกเลยว่าสดจ๋าเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ดูนะครับความเดิมของเขานะครับคานนะครับน็อตคานนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับดูเม็ดอาร์ตนะครับสติกเกอร์นะครับอยู่นะครับ มกนะครับอยู่นะครับ อยู่นี่เลย นะครับตัวหนังสือเดิมนะครับ R ซ้าย L ขวานะครับ
R ขวา L ซ้าย
เอ้ย R ขวา L ซ้ายเล่นมุกกันไปหน่อย วันนี้เบอร์กันไปทีเดียวเม็ดอาร์ตอยู่เดิมทุกจุดนะครับเรื่องที่สำคัญรถเดินการ service และใช้งานมาน้อยมากเพียง 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะโอ้โหสดจ๋าสดจ๋าจริงคันนี้ ดูความเดิมเขาเครื่อง 1.5 ขับดีมากคันนี้แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะพี่คือคันนี้เดิมสนิทเลยดูความเดิมของเขานะเดิมเดิมเดิมจริงแล้วเจ้าของใช้งานมาดูยังเป็นแบตโตโยต้าอยู่เลยความเดิมของเขาอะ อยากได้มาเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าเราวันนี้เรามาแบบเรียวๆใสๆวันนี้เรามานอกสถานที่กัน โอเค มาไฟเปิดท้ายมาครับ ตะเข็บเดิมนะฮะคันนี้ สวยนะครับน็อตเดิมนะครับน็อตฝาหลังเดิมนะครับไม่มีขยับนะฮะรูนะครับเท่าเดิมเลย แผ่นกันความร้อนเหมือนเดิมนะครับ ข้างในเลี่ยมนะครับกว้างขวางปกติเอาเลยนะครับ เปิดให้ดูข้างล่างนิดนึงนะครับอ่างห้องเครื่องเอ้ยไม่ใช่ อ่างยางอะไรนะ โอ้โหนี่นะครับรอยอาร์ตเดิมนะครับซีลเดิมยางเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้นะ ไม่เคยลมแก๊สเลยคันนี้ ดูไม่เคยลมแก๊สยางอะไรไม่เคยแตะพื้นเลยคันนี้เครื่องมืออยู่ครบนะไม้50,000 โลอ่ะสวยๆคันนี้ได้ไปคุ้มพี่เซ็นเซอร์หลังเซ็นเซอร์หน้าดูตัว G สวยมากวีออสกล้องถอยเรียบร้อยไฟท้ายฮาโลเจนหล่อๆโอ้โห คือป้ายแดงไม่มีแม็กให้นะเป็นล้อแม็กธรรมดา ธรรมดาธรรมดาเลยตัว G แต่เราอ่ะ มือสองพิเศษสุดใส่แม็กด้วยโอ้โหเดี๋ยวเราไปชมภายในกันอีกภายในสวยมากคันนี้กุญแจเขาให้มา 3-4 ดอกแล้วเนี่ย3 ดอกเลยเอาไป3 ดอกหน่อๆคืนนี้ เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนหน้าไมล์เราแท้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเลย ตาชิ่งเดียวติดโอ้โหแอร์อัตโนมัติ เย็นด้วยคือระบบอัตโนมัติมาเลยไม่ว่าจะเป็นความแรงแอร์โหมดลงขาลงพื้นนะครับความเย็นนะครับ คือได้หมดเลยอัตโนมัติ อยู่นี่ auto เลยเปิดโหมด auto ยังได้เลยแอร์เย็นเจี๊ยบระบบตัวนี้ไม่เป็นบลูทูธนะจะเป็น SM นะครับ AUX นะครับ AM นะครับได้หมดเลย จะเป็นยังไม่เป็นบลูทูธนะตัวนี้คอนโซลนะครับพวงตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับมีปุ่ม control อยู่ตรงนี้เลยนะครับเร่งเสียงขึ้นเสียงเลื่อนรายการที่ เทปวิดีโอของเราได้นะแล้วก็ คอนโซลนี้เป็นสีดำนะครับดูโหสดมาก ระบบไฟฟ้าติดทุกจุดนะคันนี้นะคอนโซลดำนะคอนโซลล่างเป็นสีครีมนะครับ เบาะผ้าสีครีมนะคันนี้นะเป็นเบาะพิเศษไม่อมฝุ่นชนิดไม่เก็บฝุ่นนะครับตัวนี้เป็นพิเศษตัว G เป็นเบาะพิเศษจากโรงงานเลยดู ใหม่มากใหม่มากดูนะครับคอนโซลสีครีมตัด two-tone เป็นสี two-tone ตัดกันนะ คือรถสดมากคันนี้วิ่งมาใช้งานมาแค่ 50,000 โลเดี๋ยวมาดูหน้าไมล์นิดนึงครับ 50,000 โลเท่านั้นเองนะโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วคันนี้ 50,000 โลคือว่ารถปี 2015 50,000 กิโลถือว่า service อย่างดีนะผ่านศูนย์บริการ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยแอร์แบ็ก สวยมาก นี่แหละครับไม่พังคาตีนท่านผู้ชมแน่นอนครับอ่ะ นี่นะครับมาดูความเดิมของเขากันโอ้โหเม็ดอาร์ตเรียงสวยนะครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ดูรถไม่เคยชนหนักก็เลยว่าได้เลยนะครับ ดูน็อตฝาประตูในหน่อยครับ ดูน็อตในแก้มนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยถูกถอดออกเลยนะ ดู แล้วดูฝั่งนี้ประตูฝั่งในฝั่งนี้ครับ ดูนะครับน็อตสวยๆใสๆนะครับไม่เคยโดนประแจเลยไม่เคยโดนหัวประแจเลย จริงๆคันนี้สด ได้ไปคุ้มนะผมว่าไมล์ 50,000 กิโล ดูฝั่งซ้ายมือนะครับแต่เปิดให้ดูด้วยสองข้างเลยประตูซ้ายขวาไม่มีโดนนะครับ ดูนะครับเม็ดอาร์ตเรียงสวยนะครับเดิมจากโรงงานจริงๆนะครับ เดิมสนิทนะครับแผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะครับแผ่นเพจไม่มี รถต้องบอกเลยไม่แทบจะไม่มีการโดนทำสีมาเลยนะครับดูนะครับแผ่นเพจแท้เลยนะครับไม่ยับนะพี่ ถ้าแผ่นเพจยับนี่ไม่ใช่แล้ว ประตูซอกในนะครับ ซ้ายขวาโอเคเลยนะ ถือว่ากล้าท้าพาช่างโตต้ามาดูได้เลยนะเผลอๆช่างมาดูนี่จะซื้อเองด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Vios 1.5 ตัว G ตัวนี้นะครับ ปี 2015 นะครับ ราคาค่าตัวนะครับน่าคบสุดๆนะครับ ขายเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ป้ายแดงนะครับ มี 700,000 แน่นอนนะ โอเค โอ้โห ป้ายแดงคือถูกกันครึ่งต่อครึ่งเลยตอนปีเขาอะนะ สวยๆนะคันนี้ แล้วก็วันนี้นะครับใครสนใจนะครับ เจ้า Toyota Vios คันนี้นะครับ สนใจติดต่อเราได้ที่นะครับ ช่องทางของเรานะครับ YouTube อาร์มโฮมคาร์นะครับแล้วก็ช่องทางนะครับอาร์มโฮมคาร์สาขาปลวกแดงนะครับ ตัวผมอยู่สาขาปลวกแดงนะครับเซลเสืออยากติดต่อปรึกษาเคสส่วนตัวได้ที่ 064 049 6894 นะครับ เมมเบอร์นะครับ ขึ้นไลน์ได้เลยนะครับ เซลเสือนะครับ ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ ข้อดีของเต็นท์เรานะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติไวอีกด้วยนะครับ แต่สำหรับเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ